สวัสดีครับ นี่คือศึก SKS เสาร์ที่ เจ็ด กันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin SKS Super Fight จัดโดยโปรโมเตอร์เดียและโปรโมเตอร์อูดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง พี พี ที วี สามสิบหก วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรเจอกับนัตตีเจริญมวยไทยร้อยสิบเก้าไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่งเพชรภูมินทร์เพชรเกียรติเพชรพบกับนัตติเจริญมวยไทย ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ เพชรภูมินทร์เพชรเกียรติเพชรอายุสิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนโมทีน้อยประกาศสิทธิ์ยิม ชนะคะแนนกล้าศึกยูโซบคานตอละจู และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนพลายพยัคฆ์ทอตอพลับพลานาราย ทางด้านคู่ชกนัตติเจริญมวยไทยอายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนแบงค์พอหอมกลิ่น แพ้น็อกยกสามแสนเอกสราชภูมิ และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรแสงทองแสงทองคาแก๊ส ทราบข้อมูลของนักมวยคู่นี้กันแล้วคุณหงแดงว่าไงครับ
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวาเปิดเกมไฟเตอร์ เพชรภูมินเนี่ยแข้งขวาเข่าแหลมแทงเจ็บในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งขณะที่นัดนัดนี่แข้งขวาศอกคมในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรภูมินชอบไปที่เข่าแหลมแทงเจ็บแข้งขวา มองว่าในของเพชรภูมินเนี่ยดูเหลื่อมๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนัดตีเจริญมวยไทยเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊ส วันนี้แลกเดือดเพชรเมืองทองสพงษ์อมรร้อยสี่ ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่สองเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สพบกับเพชรเมืองทองสพงษ์อมร ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สอายุสิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร จากจังหวัดปทุมธานี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพ ชนะคะแนนมัชฌานุสอสุภัทโท และครั้งหลังสุดชนะคะแนนสอนธนงรถสวยจาเจตสายพริ้ว ทางด้านคู่ชกเพชรเมืองทองสอพงษ์อมรอายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร จากจังหวัดสงขลา สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยก สาม เพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวง ชนะน็อกยก สี่ เพชรบ้านกลุ่ม บี เอส มวยไทย และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลม แล้วคุณหงแดงว่าไงครับลองไปฟังกัน
เจมส์ศักดิ์เนี่ยขวาเปิดเกมนอกนี่แข้งขวาหมัดขวาเข่าในเหนียวแน่น ขณะที่เพชรเมืองทองซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายเข้าออกรวดเร็ว มวยคู่นี้วันนี้เป็นการดวลกันระหว่างเข่าในปะทะจังหวัดฝีมือเข่าในนี่เจมส์ศักดิ์สรีระรูปร่างดีจังหวะฝีมือเพชรเมืองทองแข้งซ้ายเข้าออกรวดเร็ว มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เจมส์ศักดิ์ชอบไปที่ตัวใหญ่สรีระรูปร่างดีวันนี้ดูว่าลอยกว่าแรงเบียดแรงปะทะดูดีกว่าเจมส์ศักดิ์จะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองทองสพงษ์อมรสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่รองคู่เอกรองคู่เอก ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาววันนี้ปะทะสิงห์อีสานออุดรร้อยสิบสองไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สามฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวพบกับสิงห์อีสานออุดอุดร ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดสงขลา สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกสองเป็กปตททองทวี แพ้คะแนนโชคพิชิตโชติบางแสน และครั้งหลังสุดก็แพ้คะแนนหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลม ทางด้านคู่ชกสิงห์อีสานออุดอุดรอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี แพ้น็อกยกสามซุปเปอร์เบยต่อสุรัตน์ และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสามยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้วคุณหงแดงจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังกัน
ฉลามเงินเนี่ย ครบเครื่องซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่สิงห์อีสานเนี่ย ขวาฝีมือแข้งขวา ขวางหน้าแทงทำได้ดี นอกได้ในดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อีสานชอบไปที่อาวุธดูหลากหลายนะ แข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขวางหน้าแทงทำได้ดีมากๆขณะที่คู่ต่อสู้นอกได้ในดีเป็นมวยซ้ายวันนี้เบียดชนเบียดชนสิงห์อีสานจะเบียดเฉือนชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวสนุก มาที่ คู่สี่คู่สี่ศึกล้างตา ที่เดชช้างนครศรีวันนี้เปิดโอกาสให้เพชรตาปีพิยูผ้าใบล้างตาอีกครั้งหนึ่งเจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สี่คู่เอกของรายการธีรเดชช้างนครศรีพบกับเพชรตาปีพียูผ้าใบ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ธีรเดชช้างนครศรีอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร จากจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ออุดอุดร ชนะคะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้ม และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสามเวนอมลักกี้บันเทิง ทางด้านคู่ชกเพชรตาปีพียูผ้าใบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ชนะคะแนนฤทธิชัยพอหอมกลิ่น และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนธีรเดชช้างนครศรี นี่คือนัดแก้มือของเพชรตาปี แล้วคุณหงแดงว่าไงครับกับมวยคู่เอกมวยใต้ปะทะมวยใต้ลองไปฟังกัน
ทีเด็ดเนี่ยเข่าในอาชีพนอกนะมีแข้งขวาส่วนในเนี่ยถือเป็นทีเด็ดขณะที่คู่ต่อสู้ เพชรตาปีเนี่ยจังหวะฝีมือมวยขวาถีบซ้ายแข้งขวาศอกคม ไอ คิว นี่ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีเด็ดชอบไปที่ในเหนียวแน่นขาแลกขาลุย วันนี้ทีเด็ดจะต้องเดินเบียดเดินชนยืนยิ้มไม่ได้เพราะคู่ต่อสู้นอกของเขานี่จัดจ้านจริงๆขณะที่เพชรตาปีนะเพชรตาปีวันนี้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาขวางหน้าถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวา ในไม่เล่นวันนี้ทั้งคู่มีจุดแข็งที่แตกต่างกันทีเด็ดมีเข่าในขณะที่เพชรตาปีสมองมวย แข้งขวาจัดจ้าน มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีเด็ด ชอบไปที่ในเหนียวแน่นขาแลกขาลุยเข่าแหลมแทงเจ็บวันนี้จะย้ำแค้นคู่ปรับเก่าอย่างเพชรตาปีได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือศึก SKS Super Fight เสาร์ที่เจ็ดกันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งวันนี้ชอบไปที่ทีเดชมวยเคยชนะมานะขาแลกขาลุยเดินเบียดเดินชนวันนี้เกาะเกี่ยวได้โอกาสชนะสูงชอบหนึ่งชอบไปที่ทีเดชช้างนครศรีจะเบียดเฉือนชนะเพชรตาปีพียูผ้าใบย้ำแค้นนี่คือชอบหนึ่งชอบสองหงแดงชอบไปที่เจมส์ศักดิ์แสงทองคาแกนวันนี้ดูว่าใหญ่ลอยกว่าแรงเบียดแรงปะทะดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองทองสพงษ์อมรสนุกนี่คือชอบสองส่วนชอบสาม หงแดงชอบไปที่สิงห์อีสานออุดรวันนี้ชอบ อาวุธหนักแรงมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาขวางหน้าแทงทำได้ดีวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิงห์ฉลาม สิทธิ์ฉลามขาวสนุกส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่เพชรภูมินเพชรเกียรติเพชรวันนี้เพชรภูมินนะเข่าแหลมแทงเจ็บขาแลกขาลุยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนัตตีเจริญมวยไทย เบียดเบียดนี่คือ SKS Super Fight เสาร์ที่เจ็ดกันยายน อัปเดตล่าสุดโดยหงแดงก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ